สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภที่ปู่ลานตมเนาะครับเนาะให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งเอาเด้อครับเด้อว่าจะเห็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของปู่ลานตมอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไม่เด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อว่าจะได้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ อาดของเหรียญร้าน
ว่ากัน
ร้านปูอะ ของเหรียญเพิ่นเต็มเลยเพิ่นนะ แสดงว่าผู้โชคดีหลายเนาะพอเนาะ
เออ
เพิ่นเอามาแก่บุญนะ
เปิด
มาถวายมาแก่บุญ
กัน
ครับ
เออเอามา พวกคู่หน้ามะเขือ
ครับ
มาเจอกลางนึง
ครับ
ครับ
เพิ่นถืกกันเป็นล้านเนาะครับเนาะ
เขาก็ได้ เออผู้เอ้ย
จุดเทียนให้ปู่ก่อนบ่พอ
จุดธูปจุดเทียน ไว้ใส่น้ำบาด
นี่นะครับไฟ
เอา
เดี๋ยวเด้อ
โน้ที่เด็ก
ครับ ขอจุดธูปก่อนเนาะ จุดเทียนก่อนเนาะ
ไปใส่เนาะ
เพิ่นได้ศาลใหม่ มาตอนยังบ่เห็น มาเที่ยวนี้เพิ่นได้ศาลแล้ว
เขามาตั้ง
ครับ
โอ้ย
เพิ่นโชคดีนะเพิ่นนำมาให้เนาะ
ลบ ลบไป จุดไฟบ่เทียน
ได้อยู่ครับได้อยู่มา นี่พ่อ เอาไปจับนี้ก่อน ก็ พอตัวนี้ก็ เอาติดอยู่ สาธุโอ้ย
โอ้ย ไว้จังไหนเนาะบาดนี้เนาะ
เสียบใส่ขวดยังไงพ่อ เห็นบ่พ่อ
คือ คือเจ็บแต่นี่
พ่อเห็นเป็นเลขเจ็ดบ่
เมื่อยามใดกัน มีแต่เจ็บแต่
พ่อเห็นเลขเจ็ดบ่
นี่ นี่
ผมเห็นเด็กสองกับเด็กหา
ที่
ครับ
เฮ้ยเป็นจังซั่นบ่เออตาบ่ดีบ่
โอ้
นี่หมด กูอย่างเนาะ
ครับ
ข้าวต้ม มี
เห็นบ่พ่อ
บ่ เห็น เลขสี่ เลขเลขสี่ตัวเดียวเลยบัด
เห็นเลขสี่ตัวเดียว
โอ้ย เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า
พ่อเห็นเจ็ดเก้าบ่
ปัด เจ็ดเก้านี่ นี่ นี่เจ็ด นี่เฮ้ยสี่บ่ตัวนี้
ครับ
เจ็ดเจ็ดสี่ นี่เจ็ดกักกักนี่
ครับ
นี่ นี่เลขสี่ นี่
เจ็ดกับสี่บ่ครับ
นี่ เจ็ดกับสี่ เอ๊ะ จักสี่เจ้าจักกักบัด
ครับ
ดังนั้นมีสี่ตัวเดียว
ครับ มาเบิ่งฟังนี่เห็นสองตัว
บัดนี้เห็นเจ็ดสี่
ครับ
โอ้
โอ้ปู่เพิ่นแนมเบิ่งอยู่พุ่นน่ะ โอ้ปู่เพิ่นแนมเบิ่งอยู่
สี่ ตัวทั้ง สี่ตัวที่เจ็ด
ครับ ครับ ข้างหน้าเป็นเจ็ดข้างหลังเป็นสี่บ่ครับ
ทั้งหน้าเป็นเจ็ดทั้งหลังเป็นสี่
ครับ
เอ๊ แปลกเลย
พ่อเห็นแบบนั้นแม่นบ่
เออกะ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  ไก่ตัว
ครับ
มีสิบเก้าหรอก
ครับ
เขาจะออกวันที่สอง เดือนนี้ นี่เป็นรูปคน เป็น
ฮะ
ป้าถือ
เพราะว่าผมทำไมเห็นสามสองตัวใหญ่แค่นั้น แนมไกลๆก็เห็นไหมสามสองไหม
ต่างคนต่าง
พ่อผมเห็นแนวสามสองตัวบักไงนึงไหม
เราอันสามสอง
ครับ
ซื้อเลย ถือเลข เสือเมื่อนานไหมเสียจานผู้เดียวปฏิมาหลาย
ครับ เพิ่นมาแก้บนเพิ่นมาถวายเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขที่ปู่ลานตมเนาะครับเนาะ ก็มี คนโชคดีถูกกันเป็นแสนเป็นล้าน ตัวเลขที่ปู่ลานตมเนาะครับเนาะแอดมินก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ สำหรับแอดมินเองเห็นเป็นเลขสามสองนะครับสำหรับพอจำเห็นเป็นเลขสี่เจ็ดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขปู่ลานตมก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ